ปาฏิหาริย์ทักษิณรอดคดีซุกหุ้น ภายหลังคดีซุกหุ้นภาคหนึ่งที่นายทักษิณสามารถรอดอย่างหวุดหวิดการทำธุรกรรมทางการเงินของนายทักษิณจึงซับซ้อนมากกว่าเดิมทว่าฝ่ายค้านและสื่อมวลชนตามแกะรอยจนพบว่ายี่สิบสาม
ยี่สิบ
มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายทักษิณได้ขายหุ้นชินคอร์ปให้แก่กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ในราคาหุ้นละ สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทหลังจากซื้อมาจากบริษัทแอมเพรัชเพียงราคาหุ้นละหนึ่งบาทเท่านั้นการทำแบบนี้แม้ตามกฎหมายจะไม่เสียภาษีแต่นายทักษิณได้มีการกล่าวทิ้งท้ายถึงผู้คนที่ตั้งคำถามนี้ไว้ว่าอิจฉาละสิคำคำนี้กลายเป็นการจี้ปมที่เรียกมวลชนให้ออกมาชุมนุมขับไล่เขามากยิ่งขึ้นต่อมาเวลาผ่านมาถึงยุครัฐบาลคสช.มีการเรียกเก็บภาษีส่วนต่างของราคาจากการขายหุ้นชินคอร์ปย้อนหลังเป็นเงิน
ซึ่ง
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทว่าต่อมานายทักษิณยื่นเรื่องฟ้องกรมสรรพากรว่าการเรียกเก็บภาษีไม่ชอบด้วยกฎหมายสุดนายทักษิณชนะคดีนี้เป็นผลให้นายทักษิณรอดคดีไปได้อีกครั้ง
ท ที่